สั่งของอีกแล้ว วันนี้จะมา unbox ตัวของ ND Filter กับ Revoring นะ ผมสั่งตัวฟิลเตอร์ที่หน้าใหญ่ที่สุดมานะ แล้วก็สั่งตัวแปลงหน้าให้มันเล็กลง มันแพ็คมันมาเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือไอตัวฟิลเตอร์ อันนี้เป็นของร้านซูมนะ แพ็คมาดีทั้งคู่นะครับ อันนี้เป็น Revoring นะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ ND Filter กับ CPL เนาะของ Haida นี่เห็นปะ นี่นะฮะ เป็น ND Filter ของ Haida หน้า 82 นะครับ ตัวนี้เนี่ยแพงนะ สำหรับผมถือว่าแพง แต่ว่าสำหรับคนอื่นที่เขาใช้ตระกูลนี้อยู่แล้วนะND บวกนั่นบวกนี่อะไรเงี้ยเป็น 2 in 1 อ่ะ เขาก็รู้สึกว่าอันนี้น่าจะคุ้มค่าสุดแล้วก็ถูกที่สุด ถ้าเป็นสายเนี่ยโดยเฉพาะน่าจะเป็นสาย landscape นะ หรือว่าสายวิดีโอโหดๆอ่ะ เขาจะใช้เกรดนี้อยู่แล้ว แบบเกรดสูงนะ เผลอๆบางทีแบบ 5,000 6,000 ถึงหมื่นเลยก็มี เพราะว่างานสเกลอย่างเงี้ยมันซีเรียสครับ การเพี้ยนของสีเนี่ยห้ามมีเลยนะ แทบจะห้ามมีเลย มีใบอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ มันสอนอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ย มันคืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ ใครที่รู้เรื่องก็สามารถมาดูได้นะ ผมไม่รู้เลย มันคืออะไรไม่รู้ shutter speed อะไรสักอย่าง แต่เราไม่สนใจ เราดูของก่อน นี่ อู้ หน้าตาดี เห็นปะ ต้องบอกตรงๆว่าผมไม่เคยซื้อND filter หรือของแพงขนาดนี้นะ ตัวนี้ที่ผมสั่งมาประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท ซึ่งตัวเนี้ยโหดมากนะ ราคาแบบ ถือว่าโหดเลยนะ จืบ แล้วก็เหมือน CPL ก็แบบว่าหมุนหน้าเลนส์เอา อ๋อ นี่ไง อันนี้หมุนปรับความทึบเนาะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีสีดำอยู่ อันนี้หมุนเรื่องของ CPL นะ อันนี้หมุนหามุมเนาะ อ่ะ สวย สวยมาก เป็นอะไรที่หรูหรามาก จนไม่กล้าใช้อ่ะ <laughs> ปกติเนี่ยไม่ใช้นะ แต่สิ่งที่สั่งมาเนี่ย เหตุผลที่สั่งมาเพราะว่าอยากรู้เฉยๆเลยนะ นอกนั้นนี่คือแบบ จริงๆผมถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอในห้องอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องใช้เลยเว้ย แต่ว่าอยากรู้แค่นั้นเลย สั่งมาเพื่ออยากรู้ แล้วก็เอามาใช้อย่างอื่นด้วย เผื่อได้ใช้นะ นี่อันนี้คือ H&Y Revoring นะ นี่ เขามาเป็นอย่างนี้เลย เนาะ มันง้างอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว โคตรเจ๋ง ยังสวยดูดิ อันนี้คือ H&Y Revoring ทำไมมันถึงเป็น Revoring เดี๋ยวดูนะ อันเนี้ย มัน cover ตั้งแต่หน้า 67 ถึง 82 นะ อันเนี้ย cover ตั้งแต่หน้าเล็กสุดของตัว full frame จนถึงหน้า 82 เลย หลักการง่ายๆ คือถ้าเรามีเลนส์ขนาดหน้า 67 เราก็บิดไปได้เลย นี่ แล้วเราก็ปล่อยโป๊ะ มันก็เข้าเลย โคตรง่าย แล้วผมก็มา combo กับตัวอันนี้ เราสั่งอันเนี้ยเผื่อมา เพราะว่าเราต้องการใหญ่สุด ใหญ่สุดไปใส่เล็กสุดได้นะ โดยการหมุนเข้า หมุนไงก่อน นี่ อันนี้ประกอบร่างกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สองนี้ประกอบร่างกัน เนาะ ไปหานายแบบแป๊บหนึ่ง นายแบบเรามาละ นายแบบของเราหน้าตัวนี้อยู่หน้า 67 ผมถอดเดิมก่อน นายแบบของเราหน้า 67 หน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเอาหน้า 82 ใส่เข้าหน้า 67 โดยการหุบมันลงไป วาง ปุ๊บ ปล่อย หมุน นิดนึง ติดเลย ง่าย อันเนี้ยคือคุณสมบัติของ Revoring เนาะ ซึ่งถามว่าผมเคยใช้ไหม นี่เลย ตอนนี้ตัวที่ถ่ายอยู่ผมก็ใช้ Revoring นะ ซึ่ง Revoring เนี่ย ในยุคก่อนๆที่ผมเคยซื้อเนี่ย แพงมาก ในตัวเนี้ยเป็น Revoring ของ APS-C เนาะ ตัวนี้บวกกับ Black Mist Revoring อยู่ประมาณ 2-3 พันเลย แพงมากๆนะครับ แล้วเขาก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆ จนเป็น Revoring เปล่าๆ สามารถใส่กับพวก Filter ที่มันเป็นแบบเกลียวได้อะโคตรมีประโยชน์เลยทุกคน ถ้าคุณไม่เลือกเป็นรุ่นแบบเนี้ย มันจะต้องมาเป็นอย่างนี้ เป็น step ring อย่างนี้ ซึ่งถามว่าผมมี step ring ไหม มีนะ มีเยอะเลย แล้วแบบ มันเป็นหนาๆอย่างนี้ ซึ่งหนาๆอย่างเงี้ย มันก็ ทำให้มันยื่นออกไปยาวๆอ่ะ แล้วเวลาเก็บเวลาใช้อ่ะ มันไม่สะดวกสุดๆเลย แล้วมันค่อนข้างที่จะแบบอย่างเงี้ย มันหมุนยากมาก หมุนยากมาก เพราะว่า มันเป็นของไม่ค่อยได้แพงอ่ะ มันไม่ค่อยแพงด้วย มันก็เลยทำให้เกลียวมันอ่ะ ชอบกินกัน เกลียวชอบกินกัน อย่างเงี้ย ซึ่งผมมีหน้า 82 เยอะมาก เดี๋ยวดูนะ เนี่ย ปึ๊กเนี้ย 82 หมดเลย ทั้งปึ๊กเนี้ย 82 หมดเลย ถามว่าผมมีอะไรบ้าง มีเยอะมากนะ ผมมีตัวนี้ เป็น อันนี้เป็น Star นะ 82 นะ นี่ เห็นไหมนี่ Star เป็น Star 6 แฉก ตัวนี้หนึ่งตัว แล้วตัวที่ใส่อยู่เป็น Black Mist นะ เอฟเฟกต์มันจะฟุ้งๆแบบนี้ ไม่ต้องตกใจ แล้วก็มีตัวไหนอีก เดี๋ยวโชว์ให้หมดเลย แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเหมือน Black Mist เหมือนกันนะ เป็น Black Mist เพิ่มขึ้นเห็นไหม เป็น ซ่าๆสำหรับหน้า 82 ซึ่ง หน้า 82 ผมยังไม่มี Black Mist ก็ อันนี้ก็คือ Black Mist ของ 82 นะครับ แล้วอันนี้คือเป็นแบบ เห็นปะทุกคนเห็นปะ มันเป็นแบบ มันเป็นอย่างเงี้ย เวลาแสงมันออกมา มันจะเป็นอย่างงี้เว้ย เนี่ย มันจะเป็นแบบเท่ๆอย่างงี้ เห็นปะ เนี่ย โคตรสวยเลย เนาะ เอาไว้ถ่ายคอนเสิร์ต ไว้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เจ๋งดีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น Star 4 นี่ Star 4 เป็นอย่างงี้ ไว้ถ่าย MV จริงๆผมมีอีกหลายตัวมากนะ เนี่ย อันนี้ก็คืออีกกองหนึ่งที่ผมมีนะ มีแต่พวกนี้เป็นหน้าเล็กหมดเลย ตัวนี้แก๊งนี้เป็นหน้า 72 72 มีตัวนี้เป็น Black Mist 1/8 นี่เป็น Black Mist 1/8 หน้า 72 ก็มีเนาะ แล้วก็พวกนี้เป็นตัว หน้า 67 หน้า 67 อันนี้เป็น anamorphic อันนี้เป็น anamorphic แบบนี่ เป็นแบบ anamorphic นะ เอาไว้ถ่าย นี่หน้า 67 แล้วก็มีตัวนี้คือตัดแสง CPL นะ อันนี้เป็นตัดแสงสะท้อน CPL นี่ อันนี้อีกอันหนึ่ง ตัวนี้เป็น Star 4หน้า 67 อันนี้เป็น Star 4เหมือนกัน เนาะอันนี้เป็น Star 4เหมือนกันนะ67 อันนี้เป็น Black Mist หนัก อันนี้เป็น Black Mist 1/2ตัวนี้นะ ตัวนี้ Black Mist 1/2จะฟุ้งมากเลยเด เห็นปะจะฟุ้งหนักกว่าเดิมอีก ดูดิไฟนี่คือเป็นแบบลูกอย่างนี้เลย เห็นไหมผิวผมนี่ คือซ่ามากดูดิผมเผิมอะไรเงี้ยมันแบบ ฟุ้งฟุ้งไปหมดเลยนะ ดูดิ เห็นไหมส่วนที่เป็นไฮไลท์นี่ฟุ้งหมดเลย นี่แต่ว่าอันที่ใส่อยู่เนี่ยคือ1/4นะ ซึ่ง1/4ซึ่ง1/4บวก1/2ก็คือ ฟุ้งระเบิดเหมือนเมื่อกี้เลยนะ อันเนี้ย Filter ผมเยอะมาก ถ้าดูท่านมาดูตรงเนี้ย คือบนโต๊ะเนี่ย เยอะ มากๆ พอมีหมดเลยเนี่ย มันก็เปลืองตังค์ <laughs> ไม่มีอะไรเลย เปลืองตังค์นะ67ก็มี72ก็มี มี80กว่าก็มีนะ ก็คือเปลือง นะ ซึ่งมี Revoring เนี่ย สั่งหน้า 82 ยอมจ่ายแพง เพื่อเอาหน้า 82 อย่างเดียวเนี่ย มันช่วยได้เยอะมาก ไม่งั้นเนี่ย ก็จะกลายเป็นเหมือนผมอะคือเนี่ย เดี๋ยวหน้าประกอบให้ดูนะ มันเยอะมาก เยอะจนแบบเป็นตั้งอะแค่ของเล่นพวกนี้Filter พวกนี้ รวมๆกันอะ น่าจะได้เลนส์แล้วนะ น่าจะได้เลนส์เลย ซึ่งเนี่ยโดนไอเนี้ยป้ายยาก็คือตัว Step Ring ถามว่าตัวเนี้ยใช้ได้ดีไหม จริงๆ ถ้าคุณงบน้อยแล้วคุณได้ใช้งานน้อยอะ่ะ ตัวเนี้ยตอบโจทย์นะ เพราะว่าในราคาหลักร้อยอะ่ะ คุณสามารถ ได้เล่นหลาย ๆ อย่างนะ แต่ว่าถ้าคุณแบบทำงานหลากหลาย เนาะทำงานหลากหลาย คุณซื้อ Revoring อย่างเงี้ย แพง ๆ ทีเดียวเลยอะ่ะ ก็คุ้มดีนะ เพราะว่า ไม่ต้องมานั่งอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไวด้วยนะครับ ผมก็เลยลงทุนซื้อตัว ของแพงไปเลยเนาะเดี๋ยวผมประกอบให้ดู แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยถูกนะ ผมซื้อมาแบบหลักร้อยเองนะ ราคาประมาณ 200เนาะ200 300 500 หรือ 700นี่แหละ ไม่แพง แต่พวกเนี้ยแพงอยู่นะ พวกนี้แพงอยู่ พวกนี้แพงอยู่ นี่ดูดิ อันนี้คือตั้ง Filter ที่สั่งมา เนาะ ทั้งหน้าเล็กหน้าใหญ่หน้ากลางอะไรก็เต็มไปหมดอะตอนเนี้ย ถ้าสมมุติว่าผมเอา กองหน้า 82 เนี่ย มาถ่ายให้ดูเนี่ยอันนี้คือรวม 4 แผ่นเลยนะ ทั้ง Black Mist ทั้ง Star ทั้ง Star อีก 3 อันอะ นี่มันจะเละเทะอย่างนี้เลย เนาะ มันจะเละเทะอย่างนี้เลย ซึ่ง นั่นแหละ มันคือของเล่นของ คนเล่นกล้องนะ อันนี้เป็น1/8นี่1/8อันนี้เป็น เป็นพวกแก๊งหน้า 67 แก๊งหน้า 67 ก็จะมี Anamorphic กับ พวก Star เต็มไปหมดเลย กับ Black Mist ก็จะเป็นประมาณนี้ราคาที่เสียไปกับ Filter นี่คือเยอะมากนะ เยอะเยอะสุดๆเลย ก็หน้าคนละหน้าหมดเลยนะ ซึ่ง น่าจะเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบนี้แล้วล่ะ คือแบบนี้ง่าย แบบนี้ง่ายมากนะ อย่างเงี้ยจบถอดใช่ไหม เปลี่ยนไปใช้เลนส์ตัวอื่น จบละ ไม่ต้องมานั่งหมุน ไม่ต้องอะไรอย่างนี้ ถ้ามา ใช้ตัวเนี้ย มันจะกินเกลียวกันอีก กินเกลียวกันก็คือ โอ้ กว่าจะนั่งแก้นั่งงัด แขนแทบหักเนาะ แขนแทบหัก ใช้อย่างนี้สะดวกกว่า แล้วก็เดี๋ยวไว้ไป test ให้ดูว่า Filter ตัวเนี้ย ตัวของ Haida ตรงเนี้ย ดีแค่ไหนนะ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า โอเค เอามาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ภาพนิ่ง วิดีโอ มันแตกต่างกันไหม มันดีขึ้นไหม ใส่กับไม่ใส่เป็นยังไง เดี๋ยวคลิปหน้า ลองกันนะ คลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่า โอเค ผมมี Filter ประมาณไหน แล้วก็ตัว Revoring ตัวเนี้ยมันช่วยอะไรได้บ้างแล้วกันนะ ก็จะมาป้ายยาประมาณนี้นะ ถ้าใครสนใจ Filter ที่แบบเนี่ยไอพวกกองๆอะไรพวกเนี้ย อยากจะสั่งตาม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะ พวกของที่ผมสั่งเนี่ย พวกเนี้ยมันไม่ได้แพงนะ เพราะว่าผมสั่งของจีนมา ของจีนก็จะถูกหน่อยนะ 200-300 แต่ว่ารอของนานหน่อย แต่ว่าที่เราสั่งของจีน เพราะว่าเราอยากได้ของถูก แล้วก็เราอยากได้เล่นนะครับ มันก็จะทำให้เราได้เล่นของในราคาถูก ก็สามารถสั่งตามได้นะ ราคาหลักร้อยนะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็ไปตามซื้อกันได้เนาะ แล้วก็ใครอยากสอบถามอะไร อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไร ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมไปทำให้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับการ unbox แล้วก็รีวิว 2 ชิ้นนี้นะครับ ทั้ง Filter บวกกับ Revoring นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย